อ่าทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับเราโทนี่
Breezer. Where's the food?
สอง คน
The girls?
ที่ใหม่ครับ
หาหนอกกันข้างนอกเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
แบบ
สู้อย่างมีสไตล์
ตัวนี้ตัวนี้
นำเลยนะเพื่อน
ไปตรงนั้น
เฮ้ย เฮ้ยเอา
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ช้าไป
ผมเยอะจังผมรู้เป็นแบบเป็นโกโก้
แยกเลย แยกกันเลย แยกกันเลย แยกกันเลย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
นะ คัดที่
โอ้โห คนซะด้วยเต็มเลยว่ะ ตายแน่
ไม่หวั่น
ได้ปืนแล้ว
ไม่ไม่ได้
อยู่ไหนวะคนอะ
โอ้โหของไหน อ๋อไม่ตาย โอ้ย
อ้าวเราก็ทำอะไรคนเดียวนู่นอ่ะ
มันมีแค่ตัวเดียว มีปืนแค่อันเดียว มันมีหลายปืน
อย่าง
นะมันกล้าเปิดจุดอย่างนี้กูก็กล้าไปหามันละ มีอีกไหมเนาะคงอาหารแล้วนะ
โอ้กระสุน
กูมาหาแล้วนะ เข้าเอาในสกายดีกว่านะ อีตัวเหรอ
ไม่
ตังไอ้วอ
ตัวหนึ่งเผื่อมันมีตัวยิงอ่ะ กลัวมีตัวมาเห็นมันลงสองตัว
ข้างหมดแล้ว
อ๋อ
skill cooldown อยู่
เอ เค เอ โกโคตรแรง
กูได้สกาแล้วเว้ย อยู่กับเบอร์สอง
ดู
เฮ้ยพี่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 มันอยู่ตรงนี้ พันยาพันยา ระเบิดก็ได้ดึกระเบิดก็ได้ถ้าใครมี เอามันมีทางออกพี่
Double kill.
โอ้โหหลัง เข้าชุบก่อนดิ เหรียญว่า กี้ที่เดิมกี้ที่เดิม ตัวเดียว ถ้ากี้แค่สองฟองเงินก็ตาย
โอ้โหมันอยู่กับผมอ่ะ เดี๋ยวมีตัวอยู่กับเบอร์สอง
อีกเจ็บแล้ว
เอ้า
โอ้หลังเข้า
โอ้ มันมาเยอะ
จริง
skill cooldown อยู่
พี่ก็ตายเลยก็ได้
โอเค
skill cooldown อยู่
ไปตรงไหนดีกว่าไม่ไปตรงเดิมเราตาย กลัวจะไม่มีใครจุบ โอ้โห วิ่งต่อหน้ากูกำลังลงเลยมันเจ็บนี่ไง
skill cooldown อยู่
เอ้า กูรียิงไม่ตายรีกระสุนก็รีไม่ได้
skill cooldown อยู่
โอ้ มันพันยาอยู่พี่ยิงเลยก็ได้นะไม่ใช่ตอบยิงเลยพันยา
กิล cooldown อยู่
มันกำลังเข้าวงมันกำลังเข้าวง โอ้ตายเยอะกว่าเพื่อนอีกเลยกู ระวังด้วยตอนมีตัวเข้าวงนะ
ครับ ครับ
เก็บ airdrop ดีกว่า ทำไมวงมันมาไวจังอะ
skill cooldown อยู่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอา
หาที่แอบของก็นึง หึ นี่เหรอ อ๋ออ่ะ
เข้าวงไม่ทันแน่ ยาไม่ค่อยมีด้วยดิ โอ้ตายกู
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไปยึดดอกไปก่อน อุ้ยอุ้ยรถเร็วจังอะ พันยาพันยา ตายรอดแล้ว
พบศัตรูแล้ว
กับเบอร์สองมาเลย
โอเคครับ อ่างนะ ผมดี
ไม่ได้ครับมันอยู่กับผม
skill cooldown อยู่
โอ้ยมันเจ็บแล้วครับพี่มันเจ็บแล้วแล้วไม่มีใคร อยู่กับเรา
อ่า
skill cooldown อยู่
Triple kill.
ชุบหน่อยต้อม ผักก้น โอเค แล้วดักวงรอเลย
skill cooldown อยู่
จะไม่ตายไม่ตายอู้มาเยอะ ดักดักวงก็ยังเจอ อุ้ยเกือบตายเนี่ย แล้ว
ขอบคุณนะ
ทันเหรอทันเหรอ ไม่ทัน โอ้โหโอ้โห อันนี้อันนี้อันนี้เลย หนีชุบก่อน
ถึงบ้านถึงบ้านตอมระวัง
ไม่ทันว่ะโทษ
ไปเลยตอม
ชุบได้อยู่หมดตี้อะชุบหมดตี้ได้อยู่
โอ้โหไม่ทันอ่ะ
อืม
เอาเลย
โทษโทษโทษ เฮ้ยขอด้วยขอด้วยขอด้วยสวย
เรียบ
พระเจ้าไม่มีวันลงโทษ คนที่เคยมีพระคุณ
อ้าว
แต่มันลงโทษ อะตอมแล้ว
ก็ชุบเราก็ชุบ
เฮ้ยมัน ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บปืน
เย้
เก็บปืนตีหัวมันก่อน
ช่วยด้วย
เฮ้ยน้องน้องน้อง ล่างบ้านหนึ่งล่างบ้านหนึ่งเฮ้ยไอ้ปูปูล่างบ้านขึ้นแล้วขึ้นบันไดแล้วปู
พบศัตรูแล้ว
อ่า
โอ้โห
นั่นลูกซองอ่ะ
อุตส่าห์บอก
ขอบคุณนะ
แต่คิวคุ้ม
เอ้ยไปชุบชุบชุบได้ชุบได้เพื่อนชุบได้ชุบได้ชุบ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 
ไม่พอเพื่อน
เฮ้ยไอ้อะตอมดิอะตอมตอมหายตอมตอมชุบได้
สองคน ได้แล้ว
ตอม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  ตอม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 ไอ้ยชุบชุบชุบได้คนหนึ่ง ชุบกูชุบกูกูขอกูขอกูเป็นกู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 สวยดิ
อู้ยา
แบบนี้เหรอพี่
โทษทีนะเพื่อน
ไม่มี หายแล้ว
ไม่หายไม่หายชิปไม่หายชิปยังอยู่